สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania นะคะ และตอนนี้ค่ะพวกเราก็วาร์ปมาที่บอสตันไปที่เรียบร้อยแล้ว อยู่กันที่ ที ดี Garden กับ nbafinals ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เกม ห้า ค่ะ ระหว่าง Boston Celtics กับ Dallas Mavericks ที่ตอนนี้ทุกเกมเนี่ยค่ะ เหมือนกับเป็นเกมหลังพิงฝาของ Dallas Mavericks ถ้าหากว่าแพ้จบเก็บกระเป๋า
ใช่ครับ
จบซีซั่นทันที
ใช่
ในขณะที่ Boston Celtics ค่ะวันนี้พวกเขาก็ต้องการคว้าชัยชนะมาให้จงได้ เพื่อจะได้คว้าแชมป์ที่ สิบแปด ในประวัติศาสตร์ของทีมค่ะ บรรยากาศรอบๆเมืองเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะมิเน่
ต้องบอกว่าบรรยากาศรอบๆเมืองของบอสตันเนี่ยนะครับ เสาทุกต้นบริเวณถนนที่จะมุ่งหน้ามาสู่สนามเนี่ย
อือฮะ
ทุกเสาจะมีแบนเนอร์ไม่ว่าจะเป็น nbafinals ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาของทีมนะครับ รวมไปถึง nbafinals ด้วย เรียกว่าทุกป้ายเนี่ยทุกเสาจะมีรูปของ Boston Celtics ตลอดเส้นทางเลยครับ อากาศเนี่ยดีมากๆเลยนะ
ใช่ค่ะ
ตอนเช้าเนี่ยอยู่ที่ สิบสี่ สิบห้าองศาค่อนข้างเย็นเลย
อ่าฮะ
พอตกช่วงสายๆเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ก็ยังถือว่ามีลมเย็นๆ ใส่สูทเดินนี่ยังถือว่าโอเคครับ เย็นกว่าที่ดัลลัสค่อนข้างเยอะ บรรยากาศนี่คึกคักจริงๆ
อย่างที่บอกเลยค่ะว่าวันนี้ยังไงเนี่ยตุ๊กก็อยากให้มีเกม ห้า ให้จงได้เพราะว่าตอนตั้งแต่เกม สี่เนี่ยตุ๊กก็ลุ้นอยู่นะว่าจะมีเกม ห้า ไหมเพราะว่าตุ๊กเนี่ยเตรียมชุดสีเขียวมาเรียบร้อยแล้วนี่มา
อืม
ที ดี Garden Boston Celtics เราต้องใส่สีเขียวค่ะแล้ววันนี้นะคะเพื่อนๆบรรยากาศหน้าสนามเนี่ยค่ะแฟนๆเนี่ยมากันแบบไวแล้วก็คับคั่งมากๆเลยนะก่อนเกมประมาณ
จริงครับ
สาม ชั่วโมงเกือบ สี่ ชั่วโมงที่เรามาถึง คือเรียกว่าแฟนๆเนี่ยมากันพร้อมๆกับสื่อพร้อมๆกับมีเดียเลยทีเดียวแฟนนะคะก็แต่งตัวใส่เสื้อเจอร์ซี่มาเรียบร้อยเลยค่ะเพื่อวันนี้จะต้องมาเชียร์ทีมรักของพวกเขาค่ะเดี๋ยวตัดไปดูภาพบรรยากาศหน้าสนามกันหน่อยค่ะ
จริง
ตอนนี้นะคะตูก็อยู่ที่หน้าสนาม ที ดี Garden เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่านี่นะเป็นเวลาก่อนที่จะทำการแข่งขันจริงๆเนี่ยประมาณเกือบ สามถึงสี่ ชั่วโมง แต่ว่าแฟนๆเนี่ยอยู่กันเต็มสนามไปหมดแล้วนะคะ รีบมาเพื่อวันนี้เพื่อจะมาเชียร์ทีมรักของเขา เกมนี้เป็นเกมที่ ห้า ค่ะ เราต้องมารอลุ้นกันหากว่า celtics ได้เกมนี้เนี่ยก็ได้แชมป์ไปเลยแต่ถ้าหากว่าไม่ได้ก็ต้องบินไปต่อกันที่ดัลลัสอีกนะคะเพื่อนเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศหน้าสนามไปให้เพื่อนๆชมกันก่อนที่เราจะเข้าสู่สนามกันค่ะ
ครับ
และแฟนๆของ Boston Celtics นะคะที่พวกเราได้มีโอกาสได้คุยอะค่ะเขาก็ตั้งใจเลยเขาก็บอกว่าครั้งนี้ค่ะเขาจะต้องคว้าแชมป์ให้จงได้นะคะเพราะว่ารอรอคอยมานานกว่า
จริง
สิบหก ปีแล้วเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ถูกแล้ว
สิบหก ปีแล้วตุงก็ว่ายังไม่ได้นานมากเท่าไหร่นะกับเทียบกับบางทีมอย่างชิคาโกบูลส์อย่างเงี้ย
ถูกต้อง
มานานกว่าตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เลยทีเดียวจนมาบัดนี้นี่ยังไม่ได้แชมป์เลยสักทีนะคะ
ใช่ครับนานมาก และที่พิเศษมากไปกว่านั้นนะครับ ในเมืองตอนนี้เนี่ยกำลังพูดถึงเลข หกหนึ่งเจ็ด
อ่า
เรียกว่าเป็น Boston Day เลยก็ว่าได้ เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่เขาคว้าแชมป์ครั้งที่
ค่ะ
สิบเจ็ด เนี่ยนี่คือวันที่ สิบเจ็ด เดือนมิถุนายน ทางอเมริกาเนี่ยเขาจะเอาเดือนขึ้นก่อนวันนะครับ ก็จะเป็น หกหนึ่งเจ็ด ดังนั้นถ้าเกิดวันนี้เนี่ยสามารถคว้าแชมป์ได้อีกเนี่ยมันเหมือนเป็นการ repeat เลยนะครับ ตรงกับวันเดียวกันที่คว้าแชมป์ในปี สองพันแปด เลย
เออเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าไงค่ะเราไปพูดถึง Media Day กันหน่อยค่ะ Media ในช่วง Media Day เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ Media Day เนี่ยเมื่อวานนะครับพวกเราเข้ามาดูการซ้อมของทั้งสองทีม แม้ว่าบรรยากาศเนี่ยจะยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ โดยเฉพาะของฝั่ง Dallas Mavericks แต่ทางไครี เออร์วิงเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าในเกมวันนี้เนี่ยเขาโฟกัสมาก ๆ เลยแม้ว่าทุกคนจะยิ้ม
ค่ะ
แต่รู้ดีว่าสถานการณ์ในตอนนี้คือหลังพิงฝาอย่างที่แอดมินตูนพูด ดังนั้นทุกคนในทีมเนี่ยตั้งใจและก็ทุ่มเทแน่นอน แต่ในส่วนของ Boston Celtics เนี่ยแหละครับสิ่งที่กังวลอยู่ก็คืออาการบาดเจ็บของคริสแตปปอร์ซิงกิสแต่จนถึงตอนนี้เนี่ยสถานะในการลงสนามก็ยังคงเป็น
อืม
questionable หรือว่า ห้าสิบ ห้าสิบ พวกเราสองคนคิดว่าคริสแตปปอร์ซิงกิสยังคงอยู่ในสถานการณ์เดียวกับในเกมที่ผ่านมาครับนั่นคือสามารถลงได้แต่ลงเฉพาะเวลาจำเป็นเวลาจำกัด
จะลงไหมคะ อืม
ก็ยังยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเขาจะสามารถลงไหวหรือเปล่า เพราะว่าคริสแตปปอร์ซิงกิสเนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาที่สำคัญเหลือเกินของทาง celtics ในครั้งนี้
จากเมื่อวานนี้ค่ะที่เราอยู่ในช่วง Media Day นะคะแล้วก็ช่วง Practice นะคะจังหวะที่ตูนเห็นคริสตาปอร์ซิงกิสเนี่ยเดินเนี่ยตูนก็เหมือนกับว่าเขาก็ยังกระเพกอยู่นิดนึงเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเรามารอติดตามชมกันค่ะ ถ้าหากว่า Boston Celtics เนี่ยได้คริสตาปอร์ซิงกิสมาลงทำการแข่งขันในเกมนี้จริงๆค่ะ โอ้โห
โหดครับ
ดาลัสเนี่ยลำบากเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่สื่อเนี่ยสามารถลงมากลางสนามได้แล้ว เพื่อจะเดินไปตามบูธค่ะ แล้วก็สามารถสัมภาษณ์นักกีฬาได้ แต่ว่าถ้าหากเห็นนักกีฬาเดินๆอยู่อย่างนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปถามได้เหมือนกันเหมือนที่เพื่อนๆเห็นคลิปสั้นที่ตูนลงตาม TikTok หรือว่าจะเป็น YouTube หรือว่าจะเป็น Facebook ก็แล้วแต่ค่ะ สามารถเดินเข้าไปถามได้แต่ว่าต้อง confirm กับนักกีฬาก่อนนะคะ ว่าเขาพร้อมที่จะให้สัมภาษณ์หรือเปล่า แต่ตอนนี้มาอยู่กลางสนามแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศของนักกีฬาที่ให้สัมภาษณ์แต่ละบูธไปให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะคะเพื่อจะได้รู้ว่าแบบเอ๊ะเป็นยังไงแต่ว่าสิ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชมอีกอย่างหนึ่งก็คือพื้นของสนามและเดี๋ยวตูนจะให้ชมอย่างใกล้ชิดเลยเพราะว่าพื้นของสนาม
ครับ อืม
ที ดี Garden เนี่ยนะคะเป็นอะไรที่แบบ special มากๆ บรรยากาศในช่วงการซ้อมก่อนที่เราจะได้ลงมากลางสนามของทีม Dallas Mavericks นะคะวันนี้บรรยากาศก็ดีมากเลยใช่ไหมคะเอมิเน่
ใช่ครับ ดูนักกีฬาแต่ละคนเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใส
เออใช
ไม่มีความกดดันใดๆทั้งสิ้นเลยครับ
่
ไม่ว่าจะเป็นลูก้าหรือว่าไครีก็ตาม
เออ ใช่ใช่ค่ะ แล้ววันนี้ก็เก็บภาพลูก้าเก็บคลิปลูก้าได้เยอะมาก เดี๋ยวจิน insert ใส่ให้เพื่อนๆดูเยอะเลยค่ะ คือถ้าเกิดเทียบกับตอนที่เราอยู่ที่ American Airlines Center นะคะ แล้วก็มีการซ้อมเนี่ยคือลูก้าแล้วก็ทางทีม Dallas Mavericks ไม่ได้ลงมาซ้อมเลย เราไม่ได้มีโอกาสเห็น คือคือเนี่ยค่ะมาที่ ที ดี Garden ถึงจะมีโอกาสเห็นทีม Dallas Mavericks ลงมาซ้อม แล้วก็บอกว่าหลอกเลยว่าบรรยากาศดี เปิดเพลงเต้นกันไปหัวเราะกันไปซ้อมกันไป เอาเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของ media ก่อนดีกว่าว่าเขาตั้งบูธสัมภาษณ์กันยังไงค่ะ ไปค่ะ
Make sure we're just being square and just playing straight up defense.
Hey, Derek, I have a different question. Um, can you tell us the top three trash talkers in the N B A right now? And if it's someone
นี่ลูก้าเพื่อน
ปีนข้ามไปไหม
แล้ววันนี้ค่ะอย่างที่บอกค่ะเป็นเกมที่สำคัญมากๆของแฟนๆบอสตันเซลติกทุกคนทั้งสนามเนี่ยก็เตรียมของพิเศษเลยนะคะเรียกว่าพิเศษเลยจริงๆเอามาให้แฟนๆที่เข้ามารับชมเกมวันนี้ค่ะนี่ค่ะโชว์ให้เพื่อนดูนิดนึง whatever it takes
มีทั้ง
จะอย่างไรก็แล้วแต่วันนี้ต้องชนะให้จงได้ต้องเอาแชมป์มาให้จงได้ค่ะ
มีทั้งสีดำแล้วก็สีขาวนะครับ
เออค่ะ
คือเขาจะวางไว้เป็นที่ครับ เนี่ยครับ
ใช่ค่ะเข้าใจว่าต้องเรียงเป็นตัวอักษรอะไรสักอย่างแน่เลยเดี๋ยวเรา
ด้านนู้นเป็นบีโอเอส
ใช่
ด้านนี้มองไม่เห็นมันใหญ่
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวขออนุญาตไปดูอีกทีนึงว่าเป็นตัวอักษรอะไร
ใช่ครับ น่าสวยงามเนาะ
สวยสวยสวยจริงๆค่ะก็จะวางไว้ที่ทุกๆเก้าอี้เลยนะคะเพราะว่าค่าตั๋ววันนี้เป็นไงบ้างคะมิเน่
ครับ โอ้โหแพงมากครับ
ค่าตั๋ววันนี้แพงมากๆเลย
แพงมากครับ
ใช่
คือ คือเรา เรารู้เลยนะครับว่า
ค่ะ
บริเวณด้านล่างเนี่ยไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย
อืม
ด้านบนสุดเนี่ยถูกสุดคือถ้าเกิดแปลงเป็นเงินไทยรวม
อ่า
tax รวมทุกอย่างรวม service fee แล้วเนี่ยอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ด
จะเป็นลม
พัน แพงมาก แพงกว่าตั๋วเครื่องบินอีก นี่คือเอ็นบีเอ Finals
เออจริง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 อันนี้คือแพงกว่าตั๋วเครื่องบินจริงๆนะ
นี่คือ เอ็น บี เอ Finals เกม ห้า ครับ
โอ้โหอย่างโหดเลยจริงๆอ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเพื่อนเราก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยเดินชมบรรยากาศรอบๆนะเผื่อว่ามีนักกีฬาคนไหนเนี่ยมาซ้อมก่อนแข่งเราจะได้เก็บภาพไปฝากทุกคนด้วยค่ะ
ไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ช่วงก่อนเกมนะครับ มีอัลฮอร์เฟิร์ดกำลังซ้อมยิง สาม คะแนนนี่ครับ มา แล้วก็ยังเห็นแซมคาเซลนะครับ ผู้ช่วยโค้ชของ Boston Celtics เคนดริก เพอร์กิน ตอนนี้แฟนๆที่อยู่บริเวณ floor level เริ่มเข้ามาในสนามได้แล้ว
เพิร์กอยู่นู่น ละ ต้องเป็นต้องแบบเปย์มากเลยนะคะเพราะว่าตั๋วเนี่ยแพงมาก
อยากสัมภาษณ์มากเลย
เนี่ยนะคะเนี่ยแฟนๆเนี่ยมาแล้วค่ะ
ตรงนี้เนี่ยตามข่าวนี่อยู่ที่เป็นระดับแบบหลักหมื่นเหรียญเลยนะ
เราก็จะมีสื่อใหญ่ๆนะคะเขาก็จะเนี่ยแหละค่ะมาถ่ายอยู่ตรงข้างๆสนามรวมถึงตรงนี้ด้วยนี่นี่นี่มีเนี่ยของอะไรเอ่ยอันนี้ เอ็น บี เอ ใช่ไหมมียูโดนิสแฮสเลมด้วย
ใช่ครับ มีจามาลคอฟเฟิร์ดเป็นน่าจะเป็น เอ็น บี เอ ที วี
ใช่ใช่ เอ็น บี เอ ที วี ค่ะ
แอดมินตูนจับมือกับจามาลครอฟเฟิร์ดมาแล้ว
ใช่
ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นของ Dallas Mavericks นะครับ มี เดริก โจนส์ จูเนียร์ ซ้อมยิงสาม The White Power ด้วยฮะ โอ้
นี่
สามมุมข้าง ร้อยแปดสิบ สวบ
อุ้ย
สามสองลูกติดละเจเลนบราวน์เดินมาแล้วครับ แอดมินตูน บริเวณด้านกลาง
อ๋อเนี่ยค่ะเจเลนบราวน์ นี่ค่ะเจเลนบราวน์ซ้อมยิงจุดโทษ
เจเลนบราวน์ อัลฮอร์เฟิร์ดยิงสาม มุมเก้าสิบองศา โอ้โห คนมาประกบนี่ก็ตัวใหญ่นะไม่สนใจมือเลย โอ้โห สวบ โอ้โหแม่นจริงๆ
อืมแม่นจริงๆ ซวบซวบเลยจริงๆ
อัลฮอร์เฟิร์ดครับ
วันนี้สงสัยตั้งใจเอาแน่นอน
เอามือปิดหน้ายังลงอ่ะ
เออ โหเจอสตีเฟนเอสมิธเลยค่ะเพื่อน ถ่ายเก็บไว้หน่อย โห วันนี้เป็นยังไงบ้างคะเอมิเน่สำหรับเกมห้าวันนี้ค่ะคิดว่าวันนี้บอสตันเซลติกจะสามารถปิดได้ไหม
คือเราเห็นบรรยากาศด้านหน้านอกสนามเนี่ยนะครับแฟนๆทุกคนเนี่ยถ้าเกิดเดินไปถามปุ๊บเนี่ยนะจะบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยต้องจบวันนี้เนี่ยต้องจบ
เออ ถ้าไม่จบทำยังไงดี
โอ้โหเครียดเลยต้องบินกลับไปที่ดัลลัสแบบนี้ไม่ไหวแน่นอนครับ
ค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะแฟนๆที่เราคุยกันทุกคนเลยค่ะเขาก็มั่นใจว่า Boston Celtics วันนี้เนี่ยจะต้องสามารถคว้าแชมป์มาจงได้เลยค่ะเพราะว่ารอมาคอยมายาวนานกว่า
ใช่ครับ
สิบหก ปีเลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเสียงเชียร์ใน ที ดี Garden เนี่ยจะสุดยอดขนาดไหน
เออ อันนี้แหละที่ตุนอยากชมมากๆเลยเพราะว่าอย่างเมื่อสองปีที่แล้วอะค่ะที่เราได้มีโอกาสมาทำ เอ็น บี เอ Finals ที่ที่ที่นี่นะคะที่ ที ดี Garden เนี่ยอยากจะบอกว่าเสียงเชียร์ของแฟนๆในสนามเนี่ยกระหึ่มมากๆพูดกันแทบจะไม่ได้ยินเลยแอบๆเจ็บคอเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยววันนี้เรามารอชมกันนะคะว่าเสียงเชียร์ของแฟนๆเนี่ย
โอ้โหดังมาก ไม่ได้ยินเลยครับ จริง
จะหนักหน่วงมากแค่ไหนค่ะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับ เอ็น บี เอ Finals ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะโอ้โหเต็มไปด้วยความประทับใจจริงๆนะคะแล้ววันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทางทีม Boston Celtics ด้วยค่ะที่สามารถคว้าแชมป์ที่ สิบแปด ในประวัติศาสตร์ของทีมหลังจากที่รอคอยมากว่า สิบหก ปีนะคะวันนี้พวกเขาทำได้สำเร็จค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่าเกมของ Celtic เนี่ยเหนือกว่าทาง Dallas Mavericks ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม
อืม จริงๆวันนี้ระหว่างที่ดูเกมอยู่เดี๋ยวตูนยังถามเอมินเออยู่เลยว่าถ้าหากว่าวันนี้เจสันเททัมเนี่ยระเบิดฟอร์มแบบว่าซูเปอร์เจสันเททัมทำ triple double แล้วว่าในจังหวะคลัชเนี่ยก็สามารถทำแต้มได้จะมีสิทธิ์ลุ้น Final เอ็ม วี พี หรือเปล่าแต่กลับกลายเป็นว่าเกมวันนี้มันขาดเกินไปเนาะมีจังหวะคลัชให้เจสันเททัมได้แสดงฝีมือเลย
คือพอเห็นคู่หูลูไคฟอร์มไม่ค่อยร้อนแรงโดยเฉพาะไครีเออร์วิงเนี่ย ก็ค่อนข้างทำใจแล้วนะว่า Dallas Mavericks ยังไงก็ไม่ไหวสุดท้ายครับส่วนตัวก็สามารถถอนคำสาปได้สำเร็จ
สรุปว่าเชียร์มา
นี่ตอนนี้นักกีฬาออกมาครับ
อ๋อ นักกีฬาใหม่ก็แล้วคะ
มีคริสแตปปอซิงกิสด้านหลังเรานี่คือ Finals เอ็ม
ว้าว
วี พี ครับ
ใช่ค่ะ
เจเรนบราวน์วันนี้ไม่ได้พูดรายละเอียดกับเกมเยอะมากนะครับวันนี้เราขอถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้เห็นครับ
ใช
นี่ครับ Finals เอ็ม
่
วี พี อยู่ด้านหลังนะครับแต่คนมันเยอะมากๆเลยครับออกันเต็มไปหมดเลยตอนนี้
อ๋อนี่ค่ะแล้วก็เป็นลุคแล้วก็เป็นลุคคอร์เนตนะคะมาให้สัมภาษณ์ต่อไปค่ะ
เดนิสสกอตครับ ลุคคอนเนต ด้านนี้คริสตัปปอซิงกิสนะครับวันนี้คริสตัปปอซิงกิสก็สามารถลงสนามได้
เออ ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันบรรยากาศสดๆเลยนะครับ
ค่ะ อยู่ในสนามเลยเราก็ไม่คิดเหมือนกันเนาะว่าเราจะมีโอกาสได้มาฉลองแชมป์แบบนี้ค่ะครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ เลือกถูกมากๆเลยที่เราเลือกอยู่ถึงเกมห้า
จริงครับ
แล้วก็ได้ฉลองแชมป์ตอนแรกอะแอดมินเอบอกว่าจะอยู่ถึงเกม หก ที่ดัลลัสตายแล้วถ้าอยู่ถึงเกมหกจริงๆเหงาแน่ๆถ้ารออยู่ที่ดัลลัสเกม
ไม่ถึง
หก นะกลับไปไม่ถึงค่ะ และแอดมินเอค่ะก็ต้องยินดีกับเขาด้วย
เนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆดูนะฮะเนี่ย
เออ
เต็มเลยอ่ะ
คือแบบมันเยอะมากเลยนะคะตัว
เต็มพื้นไปหมดเลย
confetti เนี่ยที่อยู่ที่พื้นเนี่ยมันไม่ได้เต็มแบบธรรมดา
จูฮอยเดย์ออกมาด้วยครับ จูฮอยเดย์
คือมันไม่ได้เต็มแบบธรรมดา มันเต็มแบบหนาเลยเพื่อนอยากจะบอกว่าหนาแน่นที่พื้นมากๆค่ะ แล้วก็ชูออยเดย์นะคะ
จูฮอยเดย์ออกมาแล้วครับ เนี่ยครับด้านหลัง
วันนี้พวกเขามีผลงานที่ดีกว่าจริงๆค่ะมิเดสำหรับบอสตันเซลติกนะคะ แล้วเขาก็เป็นทีมที่เหมาะที่จะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ ในซีรีส์นี้ก็ถือว่าเขาเป็นทีมที่ดีกว่า Dallas Mavericks จริงๆนะคะ
คือการทำหน้าที่สื่อเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของพวกเรานะครับ
อืม
ที่อยู่ในเกมที่มีการมอบถ้วยแชมป์ เอ็น บี เอ
ค่ะ
ต้องบอกว่ามันโกลาหลมากๆ ต้องใช้คำว่าโกลาหลเลยอ่ะ
จริง
คือเขาล้อมเชือกนะฮะ สองสามชั้นน่ะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมด้านหลังเราเนี่ยชั้น
ๆค่ะ
นี่คือชั้นใน เดี๋ยวยังมีอีกข้างในอีกรอบในสุดอ่ะ ตรง ตรง ตรงเวทีเนี่ย คือมันจะมีขั้นกว่าของ ของการที่จะเข้าไปถึงได้ยากมากๆฮะ
อ่า
แล้วก็ข้างนอกอีก
ค่ะ
สองวง นอกจากต้องการเป็นแฟนที่นั่งอยู่ขอบสนามที่จะเข้ามาในพิธีแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
ทุกอย่างมันโกลาหลไปหมดเลยครับ ด้านหลังเนี่ยออกันแน่นไปหมดเลยหน้า locker room
ใช่ค่ะ คือแฟนๆเนี่ยก็อยากจะลงมาฉลองฉลองแชมป์ในสนามด้วยนะ แฟนๆก็จะอยู่ได้ประมาณรอบนอกเนาะส่วนเราเนี่ยก็จะเข้ามาได้อีกวงหนึ่ง
ใช่
แล้วก็จะมี
ใช่ครับ
credential อีกระดับหนึ่งที่สามารถจะเข้าไปในวงในได้อีกทีหนึ่งเหมือนกันค่ะ
สุดๆครับ
แต่ว่าวันนี้ค่ะต้องบอกว่าประทับใจจริงๆค่ะ
สุดๆครับ
และตอนนี้นะคะเราก็ลงมาอยู่กลางสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านหลังตูนเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเจเรนบราวน์นะคะ แล้วก็เจสันเททัมแล้วก็น่าจะเป็นผู้เล่นไม่แน่ใจว่ามีผู้เล่นคนไหนอีกค่ะ ก็แบบว่ายังอยู่ยังอยู่ตรงนี้อยู่รับถ้วยแล้วก็ยังอยู่ค่ะ ที่พื้นนะคะ ก็จะมี confetti เนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อน แล้วก็แฟนๆนะคะ ก็สามารถลงมาตรงกลางสนามได้ด้วยนะ รวมไปถึงสื่อค่ะโอ้เป็นบรรยากาศที่แบบเป็นบรรยากาศที่แบบอลหม่านมากใช่แล้วผู้คนเยอะมากๆเลยแต่ว่าอบอุ่นมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้คนคนรุม Finals เอ็ม วี พี กันน่าดู
ใช่ใช่คนลงไปนอกเซมิพีแบบเห็นหน้าแบบหมวกอะเห็นหน้าแวบๆนิดนึงแต่ว่าไม่สามารถเข้าไปถึงเหมือนกัน
Congratulations. Congratulations.
ตอนนี้เราก็ยังคงอยู่กันกลางสนาม เราก็ยังไม่ไปไหนค่ะ ด้านหลังเรานี่คือคริสตัปปอร์ซิงกิสนี่
สูงมาก
นี่ นี่สูงมาก ก็เมื่อกี้ก็มีเจเรนบราวน์นะให้สัมภาษณ์ตรงนี้
ใช่ครับ
เจสันเททัม
เจเจสันเททัม จูฮอลิเดย์ แบรดสตีเวนโจแมสซูล่า
เออ ใช่
มากันครบเลยฮะ
แต่เดี๋ยวให้ดู เค พี ด้านหลังเราก่อน นี่ เค พี อยู่ด้านหลัง นี่ คือบรรยากาศอะอบอวลไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็ความอบอุ่นนะคะ มันเป็นบรรยากาศที่แบบมหัศจรรย์มากๆเลยเนาะ
จริงครับ
คือแบบแฟนๆมีความสุข happy กันสุดๆเลยค่ะ นี่เราก็อยู่กันกลางสนามกันแบบมาพักหนึ่งแล้วนะคะ
เนี่ยเจสันเททัม Congrats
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 ได้ไหมเนี่ย เมื่อกี้เห็นบ้างไหมเนี่ย
จับไหล่ไปทีหนึ่ง
เหรอ
จับไหล่ไปทีหนึ่ง
สับไหลเจสันเททัมเพื่อนๆจะมึนแน่เลยนี่ ด้านหลังนี่นะคะ เป็นเจสันเททัมกับ เค พี กับคริสตัปปอร์ซิงกิส นี่ แล้วก็จะมีกลิ่นซิการ์เต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ
จริงครับ
We did it for the city. We did it for the city. Appreciate you, bro. All right, we've got uh, Jaylen Brown live on the podium, seven News. Gotta have your own banner up there. It's not gonna feel like when it, when it goes up.
There's gonna be a crowd. We went through hell and back. We had ups and downs. We figured it out. Found a way. We lost three games in the playoffs. Legendary.
And then I'll ask you the same question I asked you.
Thank you.
กลิ่นซิการ์มารูบ้างก็ได้
ใช่ และแล้วค่ะฤดูกาลนี้ก็สิ้นสุดไปแล้วนะคะ เราได้แชมป์ในฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าคอนเทนต์ของพวกเราเนี่ยยังไม่สิ้นสุดแน่นอนค่ะ ติดตามชมคอนเทนต์ดีๆนะคะ ในช่วงปิดฤดูกาลเพราะว่าอย่างที่อย่างอย่างที่เอ็มบีเอบอกนะคะ ตอนนี้เขามีกฎใหม่ว่าไงนะคะเอ็นบีเอถ้าหากว่ารับถ้วยแชมป์เรียบร้อยแล้วเนี่ยสามารถ
หลังจากจบ final เนี่ย จะมีการพูดคุยสัญญา
เออ
free agent ได้เลยนะครับ นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลย นั่นหมายความว่าอีกไม่กี่วันอาจจะเป็นวันมะรืนนี้เลยก็ได้
ถูกต้อง
เราอาจจะได้เห็นตัวเลขสัญญาของเคลย์ทอมสัน หรือว่าจะเป็นพอลจอร์จหรือว่าจะเป็นเจมส์ฮาร์เดนหรือว่าใครต่อหลายคนครับ เพียบไปหมดเลย
ใช่ค่ะ ดังนั้นนะคะ ยังมีคอนเทนต์อีกมากมายเลยค่ะ ให้เพื่อนได้สนุกกันแม้จะเป็นช่วงปิดฤดูกาลนะคะ แต่ว่าสำหรับฤดูกาลนี้ค่ะ เดินทางมาถึงจุดนี้นะคะ ที่เราได้แชมป์เรียบร้อยแล้วต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยค่ะ ที่สนับสนุนพวกเรานะคะ มาจนถึงจุดนี้ ถ้าหากว่าไม่มีเพื่อนๆสนับสนุนเนี่ยคงไม่มีพวกเราทั้งสองคนในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราสนุกกันต่อไปค่ะกับ เอ็น บี เอ ที่พวกเรารักนะคะ จะเก็บภาพบรรยากาศไปฝากเพื่อนๆเยอะๆด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ ลาเพื่อนๆจาก ที ดี Garden คร
สวัสัดีค่ะ
บ